โอเคต้องขอกราบสวัสดีชาว Free Fire ทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะผมเข้าสู่ช่อง NR Channel กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนก็วันนี้เราอยู่กันที่หน้าเว็บของ VIP Store Shop กันนั่นเองนะครับทุกคนก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาแจกโค้ดฟรีกันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องผมด้วยนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปแจกโค้ดกันเลยดีกว่านะครับทุกคน รอสักครู่หนึ่งนะครับผมก็เน็ตอาจจะช้านิดนึงนะครับเดี๋ยวตัดไปตอนที่มาเลยแล้วกันนะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาได้แล้วนะครับทุกคนก็เน็ตค่อนข้างช้าเลยกว่าจะเข้าได้ก็สักพักหนึ่งเลยนะครับทุกคนก็ เดี๋ยวเรามาแจกโค้ดกันเลยดีกว่านะครับผมก็สำหรับรหัสโค้ดที่นำมาแจกวันนี้นะครับทุกคนก็เป็น รหัสโค้ดนี้เลยนะครับผมเป็น VIP OPDS 9นะครับทุกคน อันนี้เลยนะครับผมก็อย่าลืมขีดตรงกลางด้วยนะครับทุกคนข้างหน้าตัวเล็กข้างหลังตัวใหญ่แล้วก็เลข9หนึ่งตัวนะครับทุกคนตามนี้เลยนะครับผมกดทดสอบเลยนะครับ โอเคได้โค้ดสำเร็จนะครับทุกคนได้มา6บาทนะครับผมเข้าไปเช็คที่บัญชีของเราตรงนี้นะครับ โอเคได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน6 point นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับทุกคนก็ได้เท่าไหร่ก็ลองคอมเมนต์กันดูได้นะครับทุกคน โอเคนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวมาแจกกันเรื่อยๆนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ